ฮาน่า แอนน่า ประชันเสน่ห์ เปิดฉาก เล่มยุรา พร้อมคัมแบ็กสุดยิ่งใหญ่ของ เปี๊ยกอรัญญา ในรอบ สิบห้า ปี เล่มยุราเปิดตัวอลังการ full team ตัวท็อปร้อนแรงตั้งแต่ตอนแรก ละครฟอร์มใหญ่ เล่มยุรา ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ประเดิมตอนแรกด้วยความเข้มข้นทั้งดราม่าและการประชันฝีมือการแสดงโดยผู้จัดมากฝีมืออีฟพุทธิดาศิรฉายาจากค่ายสกายเอนเตอร์เทนเมนต์และกำกับโดยหนึ่งชัชวาลศาสวัตกลูลพร้อมเสิร์ฟความสนุกแบบครบทุกอารมณ์ท่ามกลางทีมนักแสดง full team ที่จัดหนักทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ ทีมนักแสดง gen ใหม่ปะทะตำนานรุ่นเก่า นำทีมโดยฮาน่าลีวิสและแอนนากลึกสองนางเอกที่ประชันเสน่ห์และฝีมือกันอย่างร้อนแรงเคียงข้างพระเอกมาดเข้มอย่างบูมกิตก้องและเมฆจุติที่เสริมความหล่อออร่าแรงสะกดสายตานอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ใหญ่เมื่อเปี๊ยกอรัญญานำวงตำนานนักแสดงหญิงระดับแถวหน้ากลับมารับบทบาทอีกครั้งในรอบ สิบห้า ปีสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนละคร ฉากแฟชั่นโชว์สุดอลังการจุดเริ่มต้นเกมเล่ห์กล ตอนแรกเปิดด้วยฉากใหญ่แฟชั่นโชว์เครื่องเพชรการกุศลที่จัดขึ้นในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของโรงแรมสยามไดมอนด์นำโดยอินทุออน แอนนา และอารัฐกร แอนดรูกรเสก ผู้บริหารโรงแรมงานนี้ไม่ได้มีเพียงความงดงามของแฟชั่นและเครื่องเพชรแต่ยังเต็มไปด้วยเล่ห์กลที่อินทุออนวางแผนให้เกิดความขัดแย้งระหว่างอุรจวสี ฮาน่า และราเมศร บูม จนเกิดเป็นชนวนดราม่าสุดเข้มข้น เบื้องหน้าเชือดเฉือนเบื้องหลังอบอุ่น แม้เบื้องหน้าจะเต็มไปด้วยฉากปะทะคารมและแววตาที่แฝงเกมแก้แค้นแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความสนุกสนานนักแสดงและทีมงานต่างช่วยกันผ่อนคลายบางครั้งถึงขั้นจับปูใส่กระด้งก่อนจะเริ่มถ่ายทำทีมงาน costume จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและเครื่องเพชรที่ได้รับการสนับสนุนจากชโทเดเจมสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคน การกลับมาของตำนานในบทบาทที่ต้องจับตา สำหรับเปี๊ยกอรัญญาการคืนจอครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความยินดีให้กับแฟนละครแต่ยังเป็นบทบาทสำคัญที่เชื่อมโยงเรื่องราวระหว่างตัวละครรุ่นใหม่และรุ่นใหญ่ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ละครเรื่องนี้น่าจับตามอง ความประทับใจในทุกอารมณ์ตั้งแต่ตอนแรก เล่มยุราเตรียมมอบทั้งดราม่าอารมณ์ขันและความอบอุ่นใจผ่านเรื่องราวที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งการแสดงห้ามพลาดความสนุกสุดเข้มข้นที่จะออกอากาศทุกวันพุธและพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี